ทำตัวหนังสือให้อยู่หลังวัตถุกันง่ายๆ เราไปทำกันเลย โอเคครับ เมื่อเราลบภาพข้อความเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เรามาที่บวกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ <coughs> งานที่เราเซฟไว้นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติม โอเคครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ให้เราเลือกที่ วิดีโอตัวแรกนะครับ ที่ไม่มีข้อความนะครับ ติ๊กไปทีหนึ่ง ก็ให้เรามาเลื่อนหา คำว่าภาพซ้อนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ภาพซ้อนมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้ภาพซ้อนมาแล้วเราก็ให้เราเลื่อนหาข้างล่างนะครับ ไปที่คำว่า cut out เสร็จแล้วเราก็กดลบพื้นหลังนะครับ โอเค เมื่อเราลบพื้นหลังเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะไปอยู่ข้างหลังวิดีโอที่เราทำนะครับ เมื่อเราได้เราเสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะไปอยู่ข้างหลังเรานะครับ ทำง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสนใจ ก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมากดที่ เซฟงานตรงนี้นะครับ เซฟงานตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมาเซฟงานตรงนี้นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ